คะน้าปลูกง่ายสุดแล้วนะคะเพลี้ยก็ไม่มีลงนะคะพี่ เพลี้ยไม่มีลงเลยนะ แต่ถ้ามันหมดหน้าหนาวแล้วมันอาจจะมีเพลี้ยลงนะเพราะมันเป็นหน้าแล้งเนาะ นี่ก็ป้าช่างก็ตัดหมดแล้วนะคะของป้าแถวบ้าน <laughs> เสือบอกว่าจะทำโน่นทำนี่แต่ไม่ทำนะไม่มีทำกินสักทีก็เลย เดี๋ยวป้าแถวบ้านตัดเอาไปผัดให้กินแบบเมื่อวานนะเมื่อวานผัดนะใส่หมูไม่มีคนกินเลยนะไอ้สิหมูนะแต่คะน้าหมดนะ นี่เราก็ตัดแล้วนะคะนี่กำลังแตกใหม่ อันนี้สงสัยจะเป็นคะน้าใบหรือเปล่าเนาะ มันไม่เหมือนคะน้าต้นเนาะ ถ้าคะน้าต้นยักษ์เนี่ยมันกินต้นอย่างเงี้ยต้นใหญ่อย่างเงี้ย มันกินต้น เดี๋ยวเราก็ ย่าไปตอนนี้ย่าไปครัวแล้วนะคะเพราะว่าย่าเขาไม่ได้ซักผ้านะป้าที่บ้านซักผ้าเนาะ ซักผ้าเสร็จแล้วก็ป้าที่บ้านก็ ตากผ้าเสร็จแล้วก็มาตัดคะน้าเข้าครัวนะแต่ย่าเดินไปแล้วนะ ป้าที่บ้านยังไม่เสร็จภารกิจนะ นี่หอมผักชีเราก็โอ้ย มันจะโตแล้วมันจะตายวะก็ยังลุ้นๆอยู่นะ นี่คะน้าเราก็เริ่มโตแล้วนะตรงนี้ ต้นฉับฉายนะคะ เมื่อวานนี้เราก็เอาไป ต้องรดตรงนี้ใต้กบ คะน้า ผักกาดขาวนะคะตี ผลผลิตออกมา นี่ ต้นผักฉายเราต้นนี้งามมากเขียวปื๋อเลย อันนี้ ป้าที่บ้านก็ได้เอาต้น ดอกไม้นะนี่ออกดอกแล้วนะคะ แต่มันมีสีเดียวเนาะเสียดายเราต้องไปหาหลายๆสีมาใส่ นี่นะคะออกดอกแล้วนะคะป้าที่บ้านเอามาปลูกนะ เอาจากหลังบ้านที่ซักผ้าเนาะเครื่องซักผ้ามันมีเยอะ ป้าดาเอามาหว่านหลังบ้านแกเนาะแล้วเม็ดมันก็ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะคือคะน้ามีดอก นี่นะ ตัดได้หมดแล้วนะคะแต่เรากินไม่ทัน คะน้านี่ก็โตแล้วนะคะ เขียวๆนี่คะน้าหมดนะคะสิ ป้าท้ายบ้านก็หว่านไปแบบนี้แหละมันไม่มีที่จะปลูก ในนามันก็ ไอ้นี้ฟักทอง ฟักทองญี่ปุ่นนะเริ่มแตก ไม่รู้ว่าจะได้กินลูกหรือเปล่า นี่นะคะ ฟักทองญี่ปุ่นอุ้ย FC มันออกลูกแล้วนี่ นี่ออกลูกแล้ว นี่นะโอ้ฟักทองญี่ปุ่น นี่ มันมีลูกแล้วนะคะนี่ ฟักทองญี่ปุ่นที่พี่รักส่งมาให้นะมันมีลูกแล้วตัดแล้วแตกอีกค่ะโอ้คะน้า นี่นะคะ ก็ นี่นะคะป้าท้ายบ้านเอามาจิ้มไว้นี่อีกหนึ่งต้นนะคะคะน้านี่ดูผักกาดขาว มันเริ่มแตกแล้วนะ เดี๋ยวป้าท้ายบ้านไป ปิดน้ำก่อนนะคะสิน้ำไหลแรงมาก นี่ น้ำไหลแรง จึ๊ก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 